คันมากกะตีมเล่าให้ฟัง มีอีกหลายเรื่อง อีพ่ออยากฟังบ่
อยากฟังอยากฟังแต่นาน
เดี๋ย ปากบอกว่าอยากฟังแต่ว่าสีหน้าเป็นตะโมโห
บ้านหัว
โอ้โห เจ้าอย่าโมโหเดี๋ยวอีเมียเราสุกใส่กล่องไฟ
ไก่ไฟ
เอ้า
ไก่ไฟมันน่าเปลี่ยนสีสิแล้ว
เตี้ย
มันห่อน
ว่าหันข่อยเล่านิทานแป๊บเดียวเขาจี้กินหมดอะเตี้ย จี้จักอันนี้อีหล่ะ จี้เนี่ยเอาบัดนี้ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องใหม่
ข้างกินเร็วก็เสีย
ซื้อเรื่อง จับหมวกกันน๊อก
โอ้
เรื่องมันมีอยู่ว่า พุ่นน่ะแม่ใหญ่นง บ้านป้าหวายนั่นน่ะ เล่าสิไปตลาด จักเราสิไปเฮ็ดหยังสิไปซื้อหยังกับบ่ฮู้ล่ะจูงมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านแท้แลแท้แลแท้แลไปแล้วแม่ใหญ่นงเนี่ย
รถนี่ก็สิใส่ก็จะมันมีแต่ปัญหาน้ำมันก็หมด เป็นมันสร้างแห้งค่ะ
แม่จะสิไปหยัง
สิไปตลาด
ระวังเด้ออยู่สี่แยกตำรวจเขาจับหมวกกันน๊อกเด้
เฮ้ยเขาจับรถใช่มันกูบ่ยานซะ
เอ้ยจะเป็นเพิ่นเก่งเนาะไปกันดอก
อ้าวตำรวจตัวนั้นสงสัยสิมาจับหมวกกันน๊อก เอาเสียงเนียนไว้นี่จะเกินหมวกกันน๊อก เอา มันบ่ได้กินกูดอก
จอดจอดจอดยาย เอ้ายายสิไปไสนอนี่
ไปตลาด
สิไปตลาดคือมาใส่หมวกกันน็อก
เป็นหยังสิจับหมวกกันนอกก่อยเตี่ยบ่ได้กินข่อยดอกพุ่นข่อยทิมข่อยป้าพุ่นไปจับเอาอยู่ป้าพุ่น ไปจับหมวกกันนอกนี่ก็สิจับ เอ้ย เอาพี่บ้า
ป้าคือว่าเราเมาหน่อย